รายที่ก่อนนะครับ แต่ว่าทางทราบว่าเป็นข้อมูลน่าจะเป็นข้อมูลจากหมอพร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวคงรายละเอียดคงได้รับทราบช่วงบ่ายนะครับคงจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ
คือเป็นข้อมูลที่เราลงทะเบียนเป็นหมอพร้อมเนี่ยที่เขามาเผยแพร่
ก็น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่นะครับ เพราะภรรยาเขาก็เป็นอยู่ในทำงานเป็น ในด้านนี้อยู่แล้วนะ
เป็นหมอ
เป็นพยาบาล
ให้เป็นพยาบาลนะ
รายละเอียดต่างๆเราต้องรอตอนบ่าย
ต้องรอตอนบ่ายแล้วกันนะครับ จะได้ครบถ้วนนะครับ
ท่านคะมีกระแสข่าวว่าแฮกเกอร์รายดังกล่าวจะต้องสืบทราบไปถึงเบื้องหลัง
อันนี้ผมไม่ได้รับรายงานอย่างนั้นนะฮะยังไม่มีนะครับ
แล้วหน่วยงานที่เขาทำข้อมูลหลุดเนี่ยค่ะจะต้องมีมาตรการในการ
วันนี้หน่วยงานที่ดูแลด้านนี้ความปลอดภัยทางไซเบอร์ก็จะร่วมแถลงข่าวด้วยครับ
เบื้องต้นถือว่ามีความผิดไหมคะสำหรับหน่วยงานที่ปล่อยให้ข้อมูลของประชาชน
อะไรนะฮะ
เบื้องต้นถือว่ามีความผิดไหมคะ
อ๋อไม่ครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้ว เราต้องหามาตรการในการป้องกันให้ดีที่สุดนะฮะ
เบื้องต้นพบแค่ในส่วนของข้อมูลจากหมอพร้อมอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ตัว
เดี๋ยวรอดูความชัดเจนอีกทีนะครับ
ตัวแฮกเกอร์นี้เขาเคยทำมีลักษณะการกระทำผิดอย่างนี้มาก่อน
ไม่ทราบเลยครับเรายังไม่ทราบรายละเอียดขนาดนั้น
ออกหมายเรียกหรือหมายจับเพิ่มเติม
ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนนะฮะเรารอละเอียดคงต้องออกต้องมา สอบสวนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในลักษณะไหนคงต้องว่าอีกทีนะฮะต้องได้ข้อมูลก่อนนะฮะ